อ่าตัวเลขทำเสร็จหรือยัง IMF อ่ะ ฮะ
ของชาติต่างๆในอาเซียน
อ่า IMF จะได้ดูสักนิดหนึ่ง
ของชาติต่างๆในอาเซียน
ของชาติต่างๆในอาเซียน ไทยเนี่ยอยู่ในกลุ่มอาเซียนไฟใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ อาเซียน ไฟว์ ซึ่ง IMF เขาประกาศของเราออกมาเนี่ย ของเราต่ำสุดในกลุ่มนี้เลยนะคะ
อ้าวเดี๋ยวพี่ดู
แล้วก็ต่ำสองอยู่ประเทศเดียวด้วย เพราะว่าเขาประเมินเราออกมาคือ
อืม
หนึ่งจุดแปด
อ่าเดี๋ยวให้ดูดูตรงนี้นิดนึง อาเซียนไฟได้ประกอบด้วยอินโดนีเซีย มาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์และไทยไม่ได้มีอันนี้เห็นไหมอันไหนตกลงใช่
นี่ อันนี้ละค่ะ
ไม่ใช่เวียดนามไม่มี
อ้าว เวียดนาม
อาเซียนไฟ คืออินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์และประเทศไทย ซึ่ง
อ๋อ
IMF ปรับลดการคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศอาเซียนไฟพี่ว่านี้ จะเติบโตโดยเฉลี่ยของห้าประเทศนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ลดลงจากที่คาดการเดิมเดือนมกราคม สี่จุดหก และปีหน้าจะเติบโตได้แค่ สามจุดเก้า ลดลงจากที่คาดการ สี่จุดห้า ถ้าจำแนกแยกย่อยเป็นรายประเทศก็เป็นอย่างที่เห็นหน้าจอนี่แหละผลกระทบจากภาษีทำจากแบบจำลองของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF นั่นก็คือประเทศไทยอมบ๊วยอีกแล้วเหรอ
อืม
อมบ๊วยอีกแล้วใช่ไหม
ต่ำสุดเลยของปีนี้แล้วห่างเยอะด้วยนะคะเพราะประเทศไทยที่
อืม
IMF ประเมินของปีนี้คือ หนึ่งจุดแปด
อืม
อินโดนีเซีย สี่จุดเจ็ด เวียดนาม ห้าจุดสอง มาเลเซีย สี่จุดหนึ่ง ฟิลิปปินส์ ห้าจุดห้า เราเป็นประเทศเดียวที่ต่ำกว่า สอง
โอ้โห
ต่ำจริงๆแต่ไม่มีประเทศไหน สาม ด้วยซ้ำอะค่ะ
ฮะ
เขาสี่เขาห้า เราอะหนึ่ง
เออ
ค่ะ
เออปีหน้าล่ะไปกันใหญ่เลย
ปีหน้า IMF คาดการเราต่ำกว่าปีนี้อีกนะคะ ปีหน้าเรา หนึ่งจุดหก แล้วเขาประเมินอินโดนีเซียเนี่ยเท่าเดิม ปีนี้กับปีหน้า สี่จุดเจ็ด
เวียดนามจะตกลงปีหน้า
โตต่ำลง เพราะว่าเวียดนามปีนี้เขา ห้าจุดสอง ปีหน้าเขาประเมินว่า สี่จุดศูนย์
อืม
มาเลเซียปีนี้เขาประเมิน สี่จุดหนึ่ง ปีหน้าเขาประเมิน สามจุดแปด แล้วมีฟิลิปปินส์นี่แหละค่ะ
ก็มีฟิลิปปินส์เนี่ยที่จะดีขึ้น
โตขึ้นจาก ห้าจุดห้า ในปีนี้เขาประเมินว่าปีหน้า ห้าจุดแปด
อันเนื่องมาจากความสัมพันธ์ใกล้ชิด กับทางด้านของ
สหรัฐค่ะเป็นพันธมิตรใกล้ชิด
สหรัฐอเมริกานั่นเอง อ่าทั้งนี้ทั้งนั้น ข้อสำคัญ เวียดนามเนี่ย IMF เขามองนะครับอย่างที่บอกไป
จะโดนหนักเช่นเดียวกันค่ะ
อืม อ่าส่วนภาพใหญ่ รายงานของกองทุนการเงินระหว่างประเทศระบุว่า อาการชะลอตัว ของกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่และประเทศกำลังพัฒนาในเอเชียคาดว่าจะลดลงต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มประเทศอาเซียน เป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศที่คาดว่าจะรับผลกระทบหนักที่สุด จากภาษีตอบโต้ของสหรัฐในเดือนเมษายนเนื่องจาก
มีการเชื่อมโยงทางการค้ากับประเทศที่ได้รับผลกระทบโดยตรงอย่างจีนและสหรัฐ
นี่ IMF ประเทศไทยเมื่อวานนี้ ถามท่านนายกท่านนายกก็ยังเชื่อไม่ใช่ยังเชื่อยังบอกว่ายังพยายามจะทำให้ได้ตามเป้าเดิม
ก็คือสาม
เป้าเดิมคือ สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นตัวเลขของสำนักงานเศรษฐกิจการคลังถูกไหม โอ้แต่ IMF เขาบอกอย่างนี้ นอกจากนั้น ผมก็อ่านของกรุงเทพธุรกิจขออนุญาตสักนิดหนึ่งเถอะ มีเสียงที่มันดูจะกระหน่ำซ้ำเติมนะ นั่นก็คือ ธนาคารกสิกรไทยเนี่ย เมื่อวานนี้ เขามีการนำเสนอมุมมองแบงก์กสิกรไทยท่ามกลางสงครามการค้าของทรัมป์ ทำให้เกิดความไม่แน่นอน ประเด็นข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากคือเขาก็พูดตรงไปตรงมา แบงก์หรือธนาคาร ปรับกลยุทธ์เข้าสู่โหมดชะลอการปล่อยสินเชื่อ
เพื่อจะรอดูสถานการณ์ค่ะ
นี่ ซึ่ง ปีนี้
การปล่อยสินเชื่อเนี่ยเป้าของปีนี้ถ้าจะให้เป็นไปตามเป้าเดิมเนี่ยยากภายใต้ GDP ที่มันดิ่ง
ด้วยความเคารพแบงก์ชาติก็รู้ รัฐบาลก็รู้ ทุกวันนี้มีปัญหาอยู่แล้วเรื่องปล่อยสินเชื่อ แทบจะไม่ปล่อยอยู่แล้วอะ ระบบธนาคารพาณิชย์ นี่ประกาศว่ายังไง ชะลออีกเหรอ
อืมคือทางธนาคารกสิกรไทยบอกว่าต้องปรับกลยุทธ์เข้าสู่โหมดชะลอการปล่อยสินเชื่อเพื่อรอดูสถานการณ์ก่อน
อืม อืมอ่ะ เอ่อคือเราเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองตอบโต้กันแต่จริงๆลึกๆของเรื่องนี้ใหญ่มาก
ค่ะ
ในแง่ผลกระทบเนี่ยน้องใบ ใหญ่จริงๆคือถ้ากระทบขึ้นมาจะเห็นคนตกงานจริงๆนะ
อืม
เบาหน่อยก็อาจจะต้องลดเวลาทำงาน
อืม
ที่เคยเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมยานยนต์น่ะ
ค่ะ
ตอนนี้มันจะลามไปอุตสาหกรรมอื่น
อืม
ถ้าเกิด เอาเฉพาะที่ยังไม่แน่นอนเนี่ยคำสั่งซื้อต้องชะลอใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวใหญ่จริงๆนะไม่ได้พูดเล่น